พวงมาลัยมันขยับเองเลยเห็นไหมคะทุกคนเห็นไหมคะ
Sorry ass DJ.
สวัสดีค่ะพบกันอีกแล้วนะคะที่ช่องยอดยานยนต์5นะคะวันนี้น้องแอนก็อยู่กับเจ้า Mazda CX-5 คันนี้เลยค่ะ ตอนนี้น้องแอนอยู่ในโชว์รูม Mazda จังหวัดกระบี่ค่ะ จริงๆแล้วน้องแอนได้ถ่ายวิธีการเกี่ยวกับการใช้งานนะคะเป็น Cruise Control นะคะก็คือล็อกเลนระบบล็อกความเร็วนะคะ หรืออะไรต่างๆไปเรียบร้อยหมดแล้วแต่ว่ารถคันนั้นที่น้องแอนได้ถ่ายไว้นะคะมีการตัดสดกลางอากาศค่ะแล้วก็คือถ่ายยังไม่เสร็จนะคะถ่ายได้แค่การใช้งานภายในแต่ยังไม่ได้ถ่ายบริเวณรอบนอกนะคะวันนี้ก็เลยมาใช้พื้นที่ของ Mazda จังหวัดกระบี่นะคะทำวิดีโอนี้ให้มันเสร็จเรียบร้อยนะคะเพื่อที่จะได้ลงในช่อง YouTube นะคะโอเคเดี๋ยวรายละเอียดต่างๆเดี๋ยวแอนก็จะตัดให้เป็นคลิปเดี๋ยวไปดูกันเลยนะคะ คันนี้นะคะมีกำลังสูงสุด 165 แรงม้านะคะที่ 6,000 รอบนะคะต่อนาทีนะคะแรงบิดนะคะ210 นิวตันเมตรนั่นเองนะคะที่ 4,000 รอบนะคะขับเคลื่อนด้วยล้อหน้านะคะอัตราสิ้นเปลืองนะคะคันนี้เป็นขนาดใหญ่ก็จริงนะคะ เครื่อง 2,000 นะคะแต่อัตราสิ้นเปลืองของเขานะคะเพียงแค่ 13.9 กิโลเมตรต่อลิตรเท่านั้นค่ะ ในเรื่องของความปลอดภัยนะคะเจ้าคันนี้ก็ให้มาเยอะมากเลยนะคะอย่างเช่น Cruise Control นั่นเองนะคะ หลายคนนะคะที่ซื้อรถรุ่นนี้มาแต่ยังไม่ทราบนะคะว่า Cruise Control คืออะไรนะคะมันก็คือเป็นตัว ล็อกความเร็วนั่นเองนะคะในขณะที่เราขับระยะทางไกลนะคะขับทางตรงอยากพักเท้านะคะเมื่อยและอยากพักเท้าบ้างนะคะไปดูกันเลยค่ะว่าทำยังไงนะคะอันดับแรกให้เรากดที่คำว่าโหมดนะคะ กดคำว่าโหมดเสร็จนะคะเราสามารถเซตได้จากตัวนี้เลยนะคะมีบวกลบนะคะว่าจะตั้งค่าให้อยู่ที่ความเร็วที่เท่าไหร่นะคะตอนนี้ของน้องแอนอยู่ที่90นะคะแล้วก็น้องแอนปล่อยเท้าแล้วนะคะยกเท้าออกจากคันเร่งนะคะรถก็ยังวิ่งในอัตราเดิมนะคะนั่นก็คือ90นั่นเองค่ะ แล้วถ้าเราอยากกลับมาใช้งานปกตินะคะเราแค่แตะเบรกนะคะหรือกดที่คำว่า can off ตัวนี้นะคะ ก็จะกลับมาใช้งานในโหมดปกตินั่นเองค่ะ อีกความปลอดภัยหนึ่งนะคะที่น้องแอนชอบมากเลยนะคะนั่นก็คือระบบล็อกเลนนั่นเองนะคะอันนี้เดี๋ยวน้องแอนจะปล่อยมือขับให้ดูเลยนะคะ นี่เป็นไงคะทุกคน พวงมาลัยมันขยับเองเลยเห็นไหมคะทุกคนเห็นไหมคะ อันนี้ก็เป็นระบบอีกระบบหนึ่งนะคะที่รู้สึกว่ามัน the best มากนะคะที่อยู่ในเจ้า CX-5 คันนี้นะคะ เราอาจจะแบบเผลอไปหยิบของนะคะพวงมาลัยก็จะดึงกลับมาให้ที่เดิม นะคะเดี๋ยวจะให้ดูนะคะเดี๋ยวน้องแอนจะลองออกนอกเลนให้ดูนะคะ เดี๋ยวนะ มันจะมีเสียงเตือนขึ้นมาให้ทันทีเลยนะคะ เมื่อไหร่ที่รถมีการออกนอกเลนโดยที่ เราไม่ได้มีการเบี่ยงรถออกไปนะคะ มันก็จะมีเสียงเตือนกลับมาให้เราณเลนเดิมนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคน ออปชันใช้งานง่ายมากเลยใช่ไหมคะ ถ้าใครที่ชอบนะคะคลิปสาระความรู้แบบนี้นะคะ แล้วก็คลิปความบันเทิงนะคะ ก็คือสามารถกดไลค์กดแชร์นะคะ กด Subscribe นะคะ เป็นกำลังใจให้ช่องยอดยานยนต์5ของเราด้วยนะคะ เราก็จะทำคลิปแบบนี้ออกมาให้รับชมกันเรื่อยๆนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ